รวม 5 แท็บเล็ตน่าซื้อน่าใช้ในงบประมาณไม่เกิน 10,000 บาทบวกลบนะครับ ส่วนจะน่าสนใจมากแค่ไหนมีรุ่นไหนกันบ้างที่คุณผู้ชมกำลังเล็งอยู่ และต้องบอกว่านี่คัดเน้นๆมาถึง 5 รุ่นเลย ส่วนคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนมากน้อยแค่ไหนไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันกับผมนายแฟม Let's go ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้อยู่กับผมนายแฟมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในธีมสงกรานต์นะครับคลิปวิดีโอนี้อาจจะลงช้ากว่าช่วงธีมสงกรานต์แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในเดือนเมษายนเนาะก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกคนแบบร่ำร่ำรวยรวยนะครับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็อยากให้ร่ำร่ำรวยรวยแล้วก็ขอให้แดดมันหายร้อนไวๆเพราะว่าช่วงนี้ร้อนมากๆจริงๆนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับต้องบอกว่าคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงแท็บเล็ตโดยตรงเลยในงบประมาณ 10,000 บาทบวกลบ หลายคน request เข้ามาเยอะมากๆ ก็ต้องจัดให้กันสักหน่อยนะครับว่าในงบนี้สำหรับสายนักศึกษา หรืออาจจะเป็นคนทำงานเองก็ตามที่กำลังมองหาแท็บเล็ตในงบประมาณนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปวันนี้เรารวบรวมและคัดเน้นๆมาจริงๆนะครับรุ่นแรกก็คือตัว Xiaomi Pad 6 นะครับเริ่มต้นด้วยเรื่องของหน้าจอกันก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 11 นิ้วนะครับแต่ว่ารายละเอียดหน้าจอเนี่ยน่าสนใจมากเพราะตัวนี้เลือกใช้จอเป็น IPS LCD ครับมาพร้อมกับ refresh rate 144 Hz กันเลยสายเกมเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับจอ refresh rate touch ลื่นๆ HDR10 Plus ก็มีมาให้ Dolby Vision ก็มีมาให้นะครับแต่ว่าจอมันอาจจะไม่ได้สว่างมากนะครับเท่าที่ผมลองใช้งานรู้สึกว่าจอมันอยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆนะเน้นความละเอียดหน้าจอเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็จอสวยๆเป็นหลักอะไรแบบนี้เพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับขอบเขตสีหน้าจอถึง 1,000 ล้านสีกันเลยทีเดียวนะครับต่อด้วยเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับตัวนี้เนี่ยจอจะสวยกว่ารุ่นอื่นๆมากๆนะครับเพราะว่าจอเนี่ย 2.8K กันเลยทีเดียวนะครับจอแบบโหเวอร์มากๆนะครับเพราะว่าเป็นจอแบบ Ultra HD นะครับปกติจอจะเป็น Full HD ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้จะมีความละเอียดของหน้าจอที่น่าจะโดดเด่นกว่าตัวรุ่นอื่นๆมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนในด้านของการดีไซน์นะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 490 กรัมนะครับไม่รวมใส่เคสนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่จับถือได้สบายแล้วก็จอไม่ได้ใหญ่เถอะทะมากเกินจนเกินไปนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆในด้านของการดีไซน์นะครับลำโพงเนี่ยให้มาถึง 4 ตัวเลยนะครับแล้วก็รองรับ Dolby Atmos ด้วยนะครับก็จะทำให้ลำโพงเนี่ยมีเสียงที่ดูดีมากขึ้นมี dynamic ที่ค่อนข้างดีมากขึ้นแต่ว่าลำโพงเนี่ยแน่ๆก็คือดังมากๆนะครับ4ตัวกันเลยทีเดียวส่วนในด้านของการทำงานนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับการรันด้วย Android 13 นะครับมาพร้อมกับการครอบทับด้วย MIUI ที่เป็น MIUI สำหรับ Xiaomi Pad โดยตรงก็คือ MIUI Pad 14 นะครับก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตแหละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีรุ่นใหม่เข้ามาด้วยนะครับส่วน CPU เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น CPU ที่น่าจะตอบโจทย์ต่อสายเล่นเกมมากๆครับสมัยก่อนเนี่ยไปอยู่กับมือถือเนี่ยเล่นเกมได้ดีมากๆนะครับติดอยู่แค่เรื่องของความร้อนมาอยู่ในแท็บเล็ตเนี่ยแน่นอนเรื่องของความร้อนเนี่ยตัดทิ้งได้เลยแต่มันก็ร้อนอยู่ไหมร้อนนะครับแต่ว่าสำหรับ CPU ตัวนี้ตัว Qualcomm Snapdragon 870 นะครับตัวนี้เป็นตัวที่รองรับ 5G ด้วยนะครับรันด้วยสถาปัตยกรรม 7 นาโนเมตรนะครับพร้อมกับ ROM ที่ค่อนข้างเสถียรมากๆนะครับเพราะเป็น ROM มาตรฐาน UFS 3.1 ด้วยนะครับส่วนเรื่องกล้องนะครับตัวกล้องหลังเนี่ยจะให้อยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับถ่ายวิดีโอสูงสุด 4K 30 frame rate กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับถ่ายวิดีโอสูงสุด 1080p 30 frame rate ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเรียกได้ว่าจุใจหลายๆ คนที่อยากใช้แท็บเล็ตนานๆนะครับเพราะว่าให้แบตมาความจุสูงสุดถึง 1,840 มิลลิแอมกันเลยทีเดียวนะครับพร้อมกับการรองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์กันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าเป็นสเปคที่แบบจัดหนักจัดเต็มมากสำหรับ Xiaomi รุ่นนี้นะครับแต่ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็รุ่นที่วางจัดจำหน่ายตอนนี้ก็คือตัวที่เป็น RAM 8 GB ROM 128 นะครับ 1490 บาทนะครับในสเปคนี้น่าจะตอบโจทย์ต่อคนที่ทั้งเอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะเลยครับเล่นเกมได้ดีมากๆแน่นอนครับเสพสื่อลำโพงดังจอสวยน่าสนใจมากๆนะครับโดยรวมสเปคก็ประมาณนี้สำหรับตัว Xiaomi Pad 6 ครับอันดับถัดมานะครับไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ครับกับ SAMSUNG Galaxy Tab A9 Plus นะครับตัวนี้เป็นตัว 5G นะครับรองรับ 5G ด้วยสานต่อความสำเร็จมาจากตัว A8 Plus นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สเปคเนี่ยโดดเด่นมากๆ แล้วก็มันมีโหมดมากกว่าแท็บเล็ตอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะว่ามี Samsung DeX ที่น่าจะตอบโจทย์ต่อคนที่อยากจะใช้งานในโหมด PC มากๆเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการกันน้ำกันฝุ่นที่มีมาให้ แล้วก็สเปคที่ค่อนข้างแบบดูดีมากในงบประมาณนี้นะครับเริ่มต้นด้วยเรื่องของหน้าจอนะครับตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 11 นิ้วนะครับจอเป็นแบบ TFT LCD ครับเน้นความสว่างหน้าจอเป็นหลักเลยนะครับใช้งานกลางแจ้งสบายมากๆ จอเนี่ยเป็น refresh rate 90 Hz นะครับก็ถือว่าทัชสกรีนได้ค่อนข้างไหลลื่นมากๆนะครับจอเป็นความละเอียด Full HD Plus ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ 480 กรัมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ได้หนักจนเกินไป แล้วก็จอเนี่ยอยู่ในเกณฑ์แบบกลางๆนะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้ใหญ่เทอะทะแล้วก็พกพาได้สะดวกนะครับในด้านการทำงานนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับการรันด้วย Android 13 นะครับแต่แน่นอนครับระดับ Samsung เนี่ยมีการอัปเดตอยู่แล้วนะครับอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน5.1 นะครับมีโอกาสแน่นอนจะเป็น Android 14 นะครับไม่แน่ใจตอนนี้ณปัจจุบันอัพเป็น Android 14 หรือยังนะครับส่วนชิปเซ็ตประมวลผลจะเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 695 5G แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นชิปที่ใหม่กว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนะครับเพราะว่าจะรันด้วยสถาปัตยกรรม 6 นาโนเมตร ความแรงต่างกันไหมต่างกันเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าแรงพอๆกันเลย ส่วนเรื่องกล้องนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 8 ล้านพิกเซลนะครับไม่ได้แบบละเอียดมากนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้เพียงแค่ 1080p 30 frame rate เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับส่วนด้านของกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะครับถ่ายวิดีโอสูงสุด 1080p 30 frame rate เช่นกันนะครับความน่าสนใจของตัวนี้ในเรื่องของการดีไซน์นะครับก็คือลำโพงเนี่ยให้มา 4 ตัวนะครับแล้วก็ตัวแจ็ครูฟังเนี่ยก็มีมาให้นะครับคุณสามารถเสียบแจ็ครูฟังได้ ส่วนพอร์ตอื่นก็จะเป็น Type C ทั่วไปเลยนะครับส่วนแบตเตอรี่นะครับความจุเนี่ยก็ถือว่าให้มาเยอะมาก แต่ว่า Samsung เนี่ยแบตมันอึดอยู่แล้วนะครับถึงแม้ให้อาจจะแบบไม่ได้แบบเวอร์วังในด้านของสเปคมากนะครับสำหรับ 7,040 มิลลิแอมเนี่ยผมว่าก็ถือว่าโอเคมาก แต่ติดอยู่อย่างเดียวก็คือชาร์จไวเนี่ยมันชาร์จช้าไปหน่อยนะครับก็คือ 15 วัตต์นะครับก็ติดอยู่แค่ตรงนี้อย่างเดียว แต่ว่าโดยรวมสเปคเนี่ยดูดีมากในงบประมาณนี้น่าสนใจมาก เพราะรุ่นนี้เนี่ยคุณสามารถซื้อได้ใน 2 rate ราคานะครับก็คือตัวเริ่มต้นก็คือตัวที่เป็น RAM 8 GB ROM 128 สลับการรองรับ Wi-Fi นะครับไม่ใช่ตัว 5G นะครับตัวนี้จะเปิดอยู่ที่ 8,990 บาท ปัจจุบันเนี่ยคุณสามารถซื้อได้ 8,000 กลางๆ ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับส่วนถ้าเป็นตัว LTE นะครับก็คือตัว 5G ที่เราพูดถึงณปัจจุบันนี้ก็คือ RAM 8 GB ROM 128 เช่นกัน แต่ว่าราคาจะอยู่ที่ 990 บาท แต่ว่า 10,000 บวกลบแหละครับ เพราะว่าคุณสามารถซื้อได้ในร้านอื่นๆก็ได้ใน Shopee Lazada ก็สามารถเลือกซื้อได้ หรือถ้าใครไม่ไว้ใจร้านไหนก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ มาต่อที่รุ่นถัดมานะครับกับฝั่งของ Apple กันบ้างนะครับ อย่างตัว iPad Gen 9 นะครับ ถึงแม้ตัวใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในปีนี้มันจะมาเนี่ย ผมว่าราคามันก็จะแบบ 13,000 14,000 up อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่น่าจะตอบโจทย์ต่อคนที่มีงบประมาณหมื่นนิดๆจริงๆนะครับ เริ่มต้นด้วยสเปคหน้าจอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 10.2 นิ้วนะครับ ตามชื่อรุ่นเลยนะครับ จอจะเป็น Retina IPS LCD นะครับ ซึ่งจะเป็นจอของฝั่ง Apple เองนะครับ ที่ถือว่าโอเคมากนะครับ ไม่ได้แบบสวยเวอร์นะครับ แต่เป็นจอ IPS LCD นะครับ ความสว่างหน้าจอสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 500 nits นะครับ ก็ไม่ได้สว่างจนเกินไป ก็ถือว่าสว่างโอเคครับ ใช้งานในที่แจ้งได้ไม่ได้แย่มากนะครับ ความละเอียดหน้าจอเป็น Full HD Plus ครับ ในด้านของการดีไซน์มันจะยังเป็นปุ่มกดอยู่นะ มันยังไม่แบบเหมือนกับตัว iPad Air นะครับ แล้วก็พอร์ตเนี่ยยังเป็น Lightning อยู่นะครับ ไม่ใช่ Type C นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องถือว่าเบาพอสมควรนะครับ 487 กรัมนะครับ แล้วก็รุ่นที่เรามาแนะนำเนี่ยจะเป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ ไม่ได้รองรับ LTE นะครับ เพราะ LTE จะกระโดดไปอีก rate ราคาหนึ่งนะครับ ชิปเซ็ตประมวลผลนะครับ ตัวนี้เนี่ยแน่นอนรันด้วย iPad OS นะครับ แล้วก็มีอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ iPad OS ปัจจุบันก็จะเป็น iPad OS 15 นะครับ มี plan แน่นอนว่าจะอัปเกรดเป็นตัว iPad OS 17.4 แน่นอนนะครับ ปัจจุบันมีใครอัปเดตหรือยังฮะ ถ้าเอาอัปเดตแล้วก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะครับ ชิปเซ็ตเนี่ยจะเป็นตัว Apple A13 Bionic นะครับ ก็คือตัวชิปเซ็ตของฝั่ง iPhone นั่นแหละนะครับ ส่วนรายละเอียดของกล้องนะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้า 12 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะยังเป็นพอร์ตที่เป็น Lightning อยู่นะครับ เวลาเราเสียบชาร์จมันก็ยังเป็น Lightning อยู่นะครับ แน่นอนว่าไม่ได้แถมมาอยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นแจ็ครูฟัง 3.5 ยังมีมาให้อยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับจริงๆแล้ว Apple ไม่ได้บอกสเปคแบตเตอรี่มานะ น่าเสียดายมากนะครับ แต่ว่าที่เขาแบบคำนวณกันมานะครับ แกะออกมาแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 8,557 มิลลิแอมก็ผมว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับว่าอึดมากนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ทั้งวันไหมก็ถือว่าได้ทั้งวันนะครับสำหรับรุ่นที่จะมาแนะนำในคลิปวิดีโอนี้ก็คือตัวที่เป็น 64 กิกนะครับ ซึ่งก็อาจจะน้อยที่สุดในบรรดา 5 รุ่นที่เรามาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็น Wi-Fi ด้วยนะครับ คือสเปคมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นอย่างที่บอกไป แต่ราคาปัจจุบันนะครับ ตัว iStudio ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทเป๊ะๆเลย หรืออาจจะ 13,000 14,000 อะไรประมาณนี้ หรือถ้าแบบร้านนอกก็อาจจะประมาณ 9,000 กว่าๆนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วสำหรับ iPad Gen 9 นั่นเองนะครับ ต่อที่อันดับถัดมาครับกับ Oppo Pad Neo นะครับ นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมได้รีวิว เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็การทำการตลาดของฝั่ง Oppo เองที่ผมว่าเนี่ยในด้านของซอฟต์แวร์ของตัวรุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่ามันทำงานได้ค่อนข้างดีจริงๆนะครับ ตอนแรกคิดว่าแท็บเล็ตรุ่นแรกของตัว Oppo เนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่รอบนี้ทำมาได้ดีจริงๆนะครับ มาดูที่สเปคกันก่อนนะครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 11.4 นิ้วนะครับ จอเป็น IPS LCD นะครับ แล้วก็ขอบเขตของสีเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 ล้านสีเลยนะครับ จอเนี่ยให้ refresh rate มาอยู่ที่ 90 Hz กันเลยทีเดียวนะครับ ความสว่างสูงสุดของหน้าจอจะอยู่ที่ประมาณ 400 nits นะครับ ก็สู้แดดเมืองไทยได้โอเคนะครับ อาจจะไม่ได้สว่างจ้าจนเกินไปนะครับ ส่วนความละเอียดหน้าจอเนี่ยก็ถือว่าละเอียดมากๆนะครับ จะอยู่ที่ 2.4K กันเลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องอาจจะหนักขึ้นมาหน่อยๆนะครับ จากรุ่นอื่นๆนะครับ อยู่ที่ 538 กรัมนั่นเองนะครับตัวนี้สามารถใส่ซิมได้นะครับแต่ว่าจะเป็นซิมที่รองรับ 4G เท่านั้นนะครับส่วนในด้านของการทำงานนะครับรุ่นนี้รันมาด้วย Android 13 นะครับครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน13.2 นะครับ CPU เนี่ยจะเป็น MediaTek Helio G99 นะครับเรียกได้ว่าตัวนี้ก็ถือว่าแรงมากๆสำหรับการทำงาน แล้วก็การใช้งานด้านการเล่นเกมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวนะเข้าไปดูรีวิวของผมได้นะครับส่วนเรื่องกล้องนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกล้องหลังนะครับ8ล้านพิกเซลกล้องหน้าอีก8ล้านพิกเซลถ่ายวิดีโอสูงสุด 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับแบตเตอรี่นะครับความจุแบตอยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมป์กันเลยนะก็ถือว่าอึดพอสมควรนะครับพร้อมชาร์จไวอีก 33 วัตต์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับราคาปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ 1990 บาทนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานมานี้เองนะครับถ้าปัจจุบันเนี่ยถ้าซื้อผ่าน Shopee นะครับก็จะมีโค้ดส่วนลด 1,000 บาทนะครับหรือถ้าใครจะรอเป็น 5.5 6.6 อะไรแบบนี้ผมว่าราคามันก็จะลงไปมากกว่านี้แน่นอนนะครับส่วนถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับมาถึงรุ่นสุดท้ายของเราครับกับตัว Honor Pad 9 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ของ Honor เลยนะครับเพิ่งเปิดตัวมาหมาดๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 12.1 นิ้วนะครับจอรุ่นนี้เลือกใช้เป็น TFT LCD นะครับแต่เป็น TFT ที่มี IPS ด้วยนะครับก็จะมีความคมชัดของตัวจออยู่พอสมควร แล้วก็ความสว่างหน้าจอสูงสุด 500 nits ครับก็สู้แสงเมืองไทยได้โอเคนะครับส่วนถ้าเป็นในเรื่องของความละเอียดหน้าจอตัวนี้ก็ 2.5K กันไปเลยนะฮะโอ้โหแบบความละเอียดก็ค่อนข้างดี จอค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่าน้ำหนักก็อาจจะอัพขึ้นมาหน่อยเป็น 555 กรัมนั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยมีการรองรับการปล่อยสีฟ้าของตัวหน้าจอออกไปสู่สายตาของคนเล่นนะครับน้อยมากๆให้ความสำคัญในเรื่องของสายตาของเรามากๆเวลาเล่นตัวแท็บเล็ตนะครับการันตีโดย TUV Rheinland นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการถนอมสายตาของเราได้ดีมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับและก็ที่น่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงทั้งหมดเนี่ย8ตัวกันเลยนะ <laughs> เสียงแบบโอ้โหซ้ายขวาไม่พอนะครับมันคือบนล่างด้วยนะครับเรียกได้ว่าแบบดังมากๆและหึ่มสุดๆเลยนะครับส่วนการทำงานนะครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับตัว Android 13 นะครับครอบทับด้วย Magic OS เวอร์ชัน7.2 ด้วยนะครับชิปเซ็ตประมวลผลเป็นตัว Snapdragon 6 Gen 1 นะครับซึ่งจะรันมาด้วยสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตรนะครับก็ค่อนข้างแรงมากๆนะครับสำหรับ 6 Gen 1 เนี่ยแรงอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าเราเน้นเรื่องการใช้งานแท็บเล็ตเนี่ยเป็นในเรื่องของ multitasking ก็คือใช้งานหลายๆแอปพร้อมกันเนี่ยตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับ CPU รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของกล้องนะครับกล้องหลังให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับความละเอียดการถ่ายวิดีโอสูงสุด 4K 30 frame rate กันเลยนะครับส่วนกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนะครับถ่ายวิดีโอสูงสุด 1080p 30 frame rate นั่นเองครับผมส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ให้ความจุแบตมาอยู่ที่ 8,300 มิลลิแอมป์นะฮะโอ้โหจุใจมากๆนะครับแล้วก็ชาร์จไว 35 วัตต์กันเลยนะครับแน่นอนแถมมาให้ในกล่องอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ ซึ่งปัจจุบันนะครับน่าจะยังมีโปรโมชั่นอยู่ถึง 30 เมษายนนะครับคุณซื้อรุ่นนี้ในราคา 1990 บาทนะครับซึ่งเป็นตัวที่เป็น RAM 8 GB ROM 256 นะครับคุณก็จะได้รับตัว Honor Choice Pencil ไปด้วยนะครับแล้วก็ตัว Honor Case ของตัว Pad 9 โดยตรงนะครับมูลค่าประมาณ 2,600 กว่าบาทกันเลยนะเรียกได้ว่าสเปคแล้วก็ของแถมปัจจุบันเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับส่วนถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้อะไรไปไม่มากก็คงจะไม่น้อยสำหรับการแนะนำแท็บเล็ตของตัวผมเองนะฮะเพราะว่านี่ก็คัดมาเน้นๆเลยครับ 5 รุ่น 5 สไตล์ มีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย มีความไม่เหมือนกันบ้างนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ผมก็บอกจุดความน่าสนใจแตกต่างกันแล้วนะ คุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ จริงๆ ก็อยากจะทำคลิป VS แหละ เรียกได้ว่ามัน 5 รุ่นเลยนะ แล้วก็มันคือแท็บเล็ตนะครับ วางทีนี่แบบตึกๆๆๆเลยนะ โอ้โหแบบทำยากมากๆนะครับ แต่ว่าโอเคแหละ เดี๋ยวผมมีโอกาสจะทำตัวสรุปชีตมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน แล้วก็ใครที่อยากจะติดตามก็เข้าไปติดตามได้ที่เพจ Facebook ZZT I ZIXZESTER ได้นะครับ เดี๋ยวเราทำสรุปชีตแบบเรียงเป็นสเปคแตกต่างกันเลยนะครับ ใครที่โดดเด่นในเรื่องไหนก็น่าจะเห็นกันชัดเจนนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อย แน่นอนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราแนะนำคลิปจัดอันดับไม่มีสปอนเซอร์อยู่แล้วนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะครับ ช่วงสงกรานต์นี้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับร่ำๆรวยๆเจอกันคลิปวิดีโอหน้า See you again ทุกคนครับ สวัสดีครับ